การค้นหาตัวเองคือเก็บสิ่งสำคัญทิ้งสิ่งไม่สำคัญ ทุกครั้งเก็บสิ่งสำคัญและทิ้งสิ่งไม่สำคัญ เมื่อไหร่ที่เราเก็บสิ่งไม่สำคัญปุ๊บเราต้องเสียสิ่งสำคัญไป ไม่งงอ่ะ มันเรียบง่ายแบบนี้แหละ
ครับ
มันเรียบง่ายแบบนี้นะ มือเราเนี่ยมีอยู่สองมือ อยากได้อะไรบอกมา บอกมา ใช่ มีสองมือเนี่ย อยากได้อะไร
อยากได้อยากได้รถครับ
อยากได้รถ อืม รถอะไร
เก๋งครับ
รถเก๋ง
ครับ
รถเก๋งสีอะไร
สีขาว
สีขาวยี่ห้ออะไร
ซีวิคครับ
ซีวิก ซีวิก เอ่อ ไม่รู้จำ จำคำตอบตัวเองได้เปล่า ว่ามันไม่เหมือนเดิม
ครับ
ใช่ไหม อ่า ไป อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ทะเบียนจังหวัดอะไร
ตากนะครับ
จังหวัดตากใช่ไหม คือเป้าหมายของเราอ่ะ มันจะระบุกระบวนการไง ถ้าเราทะเบียนจังหวัดตาก เราคงไม่ไปซื้อที่ เอ่อ สงขลา
ครับ
ใช่ไหม แล้วมันก็จะระบุขั้นบันไดออกมา มือหนึ่ง มือสอง
มือหนึ่งครับ
มือหนึ่ง อ่ะ มันมีรุ่นของมันอีกนะ อืม รุ่นปีนู้นปีนี้ ไปทำมา แต่อันนั้นคือมือสองมือของเรานะ ที่จะไปคว้ารถคันนั้นมา แต่ลองเดินไปแล้วเด็ดดอกไม้ข้างทางไปเรื่อยๆ เด็ดให้เต็มมือนะ มันจะได้ไหมรถอะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ เราต้องทิ้งดอกไม้ทั้งหมดนะ แล้วทำทุกอย่างให้มันได้รถ หรือไม่ก็ไปเก็บก้อนกรวดเดหรือไม่ก็ไปทำอะไร มันไม่ มันไม่เกี่ยว หรือไม่ก็ถือโทรศัพท์เล่นเกมเข้าไปเลย มันได้ไหม แต่บางคนก็ทำได้เนาะ เออ ใช่ไหม
ครับ
เออ มันก็อยู่ที่วิธีการนะ มันไม่มีถูกผิด ดูเป้าหมาย ดูวิธีการกิจกรรมของเรา